พี่ซิม ซิมบ้า แม่บอกว่าเข้าบ้านมากินข้าว ไม่ร้อนหรอ แดดร้อนมากเลยนะ หิวน้ำไหม เร็วเข้าบ้านเลยไปกินข้าวเลย เชิญ เชิญค่ะคุณ เชิญค่ะ ไม่ต้องแวะมาทักไป ร้อนปะ กินไหมข้าวอ่ะ อืม ไปเที่ยวไหนมา ไปส่องนกเหรอ เหรอ เธอถูกนกล่อลวงไปหรือเปล่า ฮะ ถูกนกล่อลวงไปหรือเปล่า นกมันชวนออกไปเที่ยวเหรอ นกมันมาเรียกเหรอ มันเรียกซิมบ้าว่ายังไง แล้วซิมบ้าก็ตามมันไปเหรอครับ เหรอ เหรอ ฮะ หิวไหมแม่ถามหน่อย สัมภาษณ์หน่อย หิวไหมครับ โอ้หน้าตากวนตีนมาก โอ้โอ้ยหิวปะหิวยัง เฮ้ยนกมันมาอีกแล้วเหรอ เหรอ ใช่เปล่า ฮะ พี่ครับ พี่ หิวไหมอะตอบแม่สิ หิวไหม หิวไหมครับ ซิมบ้าหิวไหม นี่มันแมวหรือมันนกฮูกเนี่ย ฮะอันไหนดูจี้หน้ามันหล่อเปล่าวะ ไอ้ยะ ร้อนไหมออกไปอ่ะ น้ำนี่ไม่หิวเลยเหรอ ฮะ หืไปไหนมาวันนี้ไปไหนมา อย่าไปเข้าบ้านลุงเขานะ ลุงเขาไม่ชอบแมว ลุงเขาตีเอานะ รู้เปล่า รู้เปล่า เข้าใจไหมเนี่ยที่แม่พูดเนี่ย หืเข้าใจที่แม่พูดไหมอ้วน อ้วน อ้วน อยากไหนไอ้เนี่ย อันแน่ อันแน่อันแน่ อ้วน จุ๊บ อ้วนแม่ทำแบบนี้ได้ไหม ไม่เอาเหรอ กลัวไหมแบบนี้กลัวไหม เออกลัวเหรอ ไปไหน นอนตะกร้าเหรอ อ้าวรอดไป ไปกินข้าวไป